สวัสดีครับ
กระผมนายนรวิทย์ณช่วยครับ
กับผมนายกฤษตอนวงหวังครับ
พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฎสงขลาครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 และได้มีโอกาสไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสงขลาครับ
วันนี้นะครับพวกเรามีข้อมูลเกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา40มาเล่าให้เพื่อนๆทุกๆคนฟังครับ
เพื่อนๆทุกคนรู้ไหมครับว่ามาตรา 40 เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเพื่อนๆมาก ถ้าเราเกิดเจ็บป่วยหรือเป็นอะไรขึ้นมาถึงขั้นพิการ ประกันสังคมมาตรา 40 ช่วยเหลือเพื่อนๆได้ครับ
แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าประกันสังคมมาตรา40คืออะไร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับประกันสังคมมาตรา40กันก่อนนะครับว่า คืออะไร
ประกันสังคมมาตรา 40 ก็คือ ประกันสังคมที่ครอบคลุมแรงงานนอกระบบ โดยมีจุดมุ่งหมายคือ การขยายระบบประกันสังคมให้ครอบคลุมผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า อาชีพเกษตรกร นักเรียน นักศึกษา รวมไปถึงพนักงานอิสระต่างๆ ได้มีหลักประกันในชีวิตของตนเองครับ
ส่วนค่ารักษาพยาบาลนะครับ นั้นสามารถใช้คู่กับบัตรทองบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าได้ครับ
แต่ที่สำคัญนะครับ ต้องมีอายุ 15 ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์นะครับ
ครับ ซึ่งมาตรา 40 มีทางเลือกและมีสิทธิประโยชน์ 5 กรณีนะครับ มาเริ่มกันที่ทางเลือกที่ 1 กันก่อนนะครับ
ทางเลือกที่1นะครับ จ่าย 70 บาทต่อเดือน กรณีเจ็บป่วยครับ จะต้องจ่ายเงินสมทบ 3 เดือนขึ้นไป สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะครับ คือนอนโรงพยาบาล วันละ 300 บาท ไม่นอนโรงพยาบาลวันละ 200 บาท รวมไม่เกิน 30 วันต่อปี พบหมอครั้งละ 50 บาท รวมไม่เกิน 3 ครั้งต่อปี
และกรณีทุพพลภาพครับ จ่ายเงินสมทบ 6 เดือนขึ้นไปครับ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับคือ 500 ถึง 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ รับเงินเป็นเวลา 15 ปีครับ กรณีเสียชีวิตหรือค่าทำศพต้องจ่ายเงินสมทบ 6 เดือนขึ้นไปครับ จะได้รับเงินค่าทำศพ 20,000 บาท จ่ายเงินสมทบครบ 60 เดือน รับเพิ่มอีก 3,000 บาทครับ
ต่อไปคือทางเลือกที่2นะครับ
ทางเลือกที่2นะครับจ่ายเงิน100 บาทต่อเดือน กรณีเจ็บป่วยสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับคือถ้าหากนอนโรงพยาบาลได้รับเงินวันละ300 บาทไม่นอนโรงพยาบาลได้รับเงินวันละ200 บาท รวมไม่เกิน30 วันต่อปีนะครับหากไปพบหมอครั้งละ50 บาทรวมไม่เกิน3 ครั้งต่อปีครับ และกรณีทุพพลภาพ ต้องจ่ายเงินสมทบ6 เดือนขึ้นไปนะครับ จะได้รับเงิน500 ถึง 1,000 บาทต่อเดือนรับเงินเป็นเวลา15 ปีครับ
ส่วนกรณีเสียชีวิตนะครับ จ่ายเงินสมทบ 6 เดือนขึ้นไปสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับก็คือ เงินค่าทำศพ 20,000 บาทจ่ายเงินสมทบครบ 60 เดือนรับเพิ่ม 3,000 บาท ส่วนกรณีบำเหน็จชราภาพนะครับ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ 50 บาทต่อเดือนปีละ 600 บาทครับ
และ ทางเลือกสุดท้ายนะครับก็คือทางเลือกที่3เราไปฟังรายละเอียดของทางเลือกนี้กันเลยครับ
ทางเลือกที่3นะครับ จ่าย300 บาทต่อเดือนครับ กรณีเจ็บป่วยครับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ นอนโรงพยาบาล วันละ300 บาทครับไม่นอนโรงพยาบาลวันละ200 บาทรวมไม่เกิน90 วันต่อปีครับ กรณีทุพพลภาพนะครับจ่ายเงินสมทบ6 เดือนขึ้นไปนะครับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ500 บาทถึง 1,000 บาทนะครับรับเงินตลอดชีวิต
กรณีเสียชีวิตหรือค่าทำศพนะครับจ่ายเงินสมทบ6 เดือนขึ้นไปนะครับ จะได้รับเงินค่าทำศพ 40,000 บาทครับ ส่วนกรณีบำเหน็จชราภาพนะครับได้รับเงิน150 บาทต่อเดือนปีละ 1,800 บาทครับ กรณีสงเคราะห์บุตรนะครับ จ่ายเงินสมทบ24 เดือนขึ้นไปนะครับ จะได้รับเงิน200 บาทต่อบุตร1คนราวละ2คนบุตรแรกเกิดถึง6 ปีนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ตอนนี้ทุกคน คงเข้าใจมาตรา40กันมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับหากเพื่อนๆหรือทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับเกิดสนใจที่อยากสมัครมาตรา40นะครับสามารถไปสมัครได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ
และที่หน่วยบริการของสำนักงานประกันสังคม ธนาคารธกส.เซเว่นอีเลฟเว่นตัวแทนเครือข่ายประกันสังคมและที่บิ๊กซีครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ